มากับพี่กรณ์ด้วยนะคะ เพื่อฝนทำท่าอีกแล้วค่ะเพื่อนๆต้องรีบๆค่ะจัดเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้มีข้าวยำปักใต้ค่ะ ข้าวยำปักใต้แล้วก็มี แกงคั่วหมูมะระค่ะแล้วก็มีข้าวเปล่ามีต้มจืดเห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทองค่ะแล้วก็มีสาคูน้ำกะทิแล้วก็มีข้าวโพดนะคะที่ว่าคลุกน้ำตาลแล้วมีมะพร้าวด้วยอะค่ะแล้วก็มีขนมไทยๆค่ะ ขนมชั้นนะคะแล้วก็ทองหยิบ ฝอยทองทองหยอดเม็ดขนุนแล้วก็มีถั่วกวนแล้วก็มีผัดซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วมีข้าวเหนียวแก้วค่ะแล้วก็มี ข้าวเหนียวแดงกวนเนี่ยค่ะสาคูกวนมีไก่หยองแล้วก็มีสาคูด้วยนะคะสาคูไส้หมูนะคะเพื่อนๆเนี่ยขนมพวกนี้แม่หญิงเคยทำขายสมัยเด็กๆค่ะเป็นโรงงานเลยนะคะเพื่อนๆน้ำเปล่ามีโคคาโคล่าโค้กกระป๋องเนี่ยค่ะไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็มีเล็กตาซอยค่ะน้ำตาลน้อยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้หญิงมาใส่บาตรกับพี่ซีนะคะแล้วก็พี่กรณ์ด้วยนะคะไปใส่กันเลย ค่ะผัดซีอิ๊ว ใส่บาตรกับหลวงวัดแจ้งค่ะเพื่อนๆ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ได้โศกได้โรคได้ภัย
จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พะ ลัง
ดูสิคะลิง หางยาวยาวโอ้ เพื่อน ลิงเขาน้อย เอ้า ลิงหรอก <laughs> ลิงที่เขาน้อยอ่ะเพื่อนๆนึกว่าหมีอะโคล่า <laughs> ไม่ใช่ลิงหรอก <laughs> ดูสิคะเพื่อนๆลิงที่เขาน้อยอ่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ หญิงก็ยังมีคนมาช่วยจูงอีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆเสียงนกอะไรร้องดังกระป๊อกวันอาทิตย์ค่ะหญิงเดินขึ้นมาถึงเขาน้อยแล้วนะยอดเขาน้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมานั่งพักกันตรงนี้โขดหินตรงนี้ค่ะ พักหายเหนื่อยแล้วเดินต่อค่ะเพื่อนๆวันนี้มีเพื่อนเดินอีกหนึ่งวันค่ะ มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะลุย มีคนจูงค่ะเพื่อน ดีค่ะฝนไม่ตกค่ะแต่ก็มีแดดนะคะแต่ก็แดดไม่แรงมากค่ะเพื่อนๆ บายใจค่ะเดินออกกำลังกายแบบบายใจมีคนจูงค่ะเพื่อนๆ <laughs> มีคนจูงบายใจค่ะ คนแก่ เที่ยวสงขลาบ้านหญิงสิคะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะเพื่อนๆ สิคะ เพื่อนๆ ทะเลสงขลา เช้าวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ มากับใคร ดูสิคะ มีความสุขสุดๆวันนี้วันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆวันอาทิตย์สีแดงค่ะ นี่หญิงลงมาเดินชายหาดแหลมสมิลานะคะมากับใครเอ่ย เป็นไงพี่อากาศดีไหมคะ
ดีแต่ลมไม่ค่อยพัดเท่าไหร่
อากาศดีค่ะเพื่อนๆ มาเที่ยวสงขลาบ้านหญิงสิคะ แล้วเพื่อนๆจะชอบ สงขลาบ้านหญิงมีมนต์ขลังนะคะใครมาแล้วต้องติดใจ ดูคนนี้เป็นต้นค่ะเพื่อนๆบรรยากาศแหลมสมิลาสงขลายามเช้าวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ดูสิคะ มาเที่ยวสงขลาบ้านหญิงสิคะสดชื่นสงขลาบ้านหญิงมีพญานาคพ่นน้ำด้วยแต่ตอนนี้เขางดใช้พื้นที่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อน ตก เต้เต้
นี่ไม่ต้องไป
เต้ชนม
อัน
นี่
จะไปออกกลาง
แม่เต้ เต้ชอบงับแม่ นี่ชอบงับแม่เต้ชอบงับแม่
จับ
เต้ชอบงับแม่ แล้วใครมาใหม่นะลูกนะ มีหาดสมิลาแล้วก็จะมีหาดชลาทัศน์ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะชลาทัศน์บีช ผมจะพามาหาดชลาทัศน์ด้วยนะคะมันก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละค่ะ แต่ แหลมสมิลาหาดสมิลานี่ก็จะอยู่แถวนางเงือกนะคะเพื่อน ตรงนี้คือหาดชลาทัศน์นะคะ หาดชลาทัศน์ที่มีข่าว <laughs> เด็กลงไปเล่นน้ำจมน้ำอะค่ะเพื่อนๆบางทีเขาปักธงแดงไว้แล้วก็คือปักธงแดงก็คือห้ามลงเล่นน้ำอะค่ะเพื่อนๆ นี่ตอนเย็นๆนะจะมีคนมานั่งกันเต็มนะคะตรงลานตรงนี้ ที่หาดชลาทัศน์เนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะทะเลแถวหาดชลาทัศน์ วันนี้น้ำนิ่งค่ะเพื่อนๆ แต่ฝนลงอีกแล้วนะคะขนาดแดดเปรี้ยงขนาดนี้ยังฝนลงนะคะเพื่อนๆฝนลงเม็ด เนี่ยค่ะเพื่อนๆหาดชลาทัศน์สงขลา หาดชลาทัศน์ค่ะเพื่อนๆ นี่หาดชลาทัศน์ มีหาดสมิลาหาดชลาทัศน์ค่ะ
ไปดูแม่พี่ แม่พี่